สติตั้งสติสติสำคัญที่สุด สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ปัญหาต่างๆที่เจอมาตั้งแต่ระหว่างที่แฟนตั้งครรภ์นะครับตั้งแต่ช่วงไตรมาสหนึ่งจนถึงไตรมาสสามรวบรวมทุกปัญหาที่เราเจอแล้วก็รวมไปถึงวิธีการแก้ไขต่างๆของบ้านเรานะครับว่าเราประสบพบเจอกับปัญหาใดๆบ้างและผมเชื่อว่าหลายๆบ้านก็จะต้องเจอประสบการณ์เดียวกับเราไม่มากก็น้อยนะฮะจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่อาการแรกเลยนะฮะไตรมาสแรกที่เราเจอปัญหาที่หนักที่สุดปัญหาแรกที่หนักใจเราที่สุดนะก็คือปัญหาเรื่องของมีเลือดออกการมีเลือดออกของผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับถือว่าไม่ใช่เรื่องปกติใครที่พบเจอกับปัญหาที่มีเลือดออกที่ช่องคลอดนะครับเราต้องฉุกคิดและต้องคิดเสมอว่ามันไม่ใช่เรื่องปกตินะครับมันเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรคิดเองนะครับควรจะต้องหาแนวทางแก้ไขเช่นไปพบแพทย์หรือใดๆการที่มีเลือดออกมีหลายสาเหตุเช่นเกิดการฝังตัวของไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิในผนังมดลูกนะครับอีกอย่างก็คือมีภาวะแท้งคุกคามหรือจะเป็นการท้องนอกมดลูกปัจจัยต่างๆเหล่านี้ก็จะส่งผลทำให้มีเลือดออกได้เพราะฉะนั้นพ่อแม่ควรคิดเสมอว่าการที่เลือดออกไม่ใช่เรื่องปกติซึ่งไตรมาสแรกจะเป็นอะไรที่พ่อแม่จะกังวลที่สุดเพราะว่าตัวอ่อนยังไม่ทำการ set up เป็นตัวนะครับก็จะเกิดอาการต่างๆตามมาขอเล่าประสบการณ์ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับอย่างบ้านเราเนี่ยเรามีทริปจะไปญี่ปุ่นกันนะครับก็ทำการจองอะไรเรียบร้อยจองโรงแรมซื้อพาสซื้อต่างๆจองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะไปเดือนช่วงเดือนเมษาแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาที่เราจะไปจริงๆปรากฏว่าแฟนผมท้องได้เจ็ดสัปดาห์ตอนนั้นเราเครียดกันมากเลยนะฮะเราก็เลยคิดกับแฟนว่าเอ้ยไหนๆจองแล้วก็ไปดีกว่าไปในไปในภาวะที่มีความกังวลตึงเครียดว่าเฮ้ยเราจะเดินได้เยอะไหมแฟนจะมีอาการอะไรระหว่างไปเที่ยวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีเหตุอุบัติเหตุหรือว่ามีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะฮะการหาหมอที่นู่นเป็นเรื่องยากมากนะครับเราจึงตัดสินใจไปทริปญี่ปุ่นกับแฟนทั้งๆที่แฟนกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่เราไปกันทั้งสิ้นแปดวันนะครับและวันที่เจ็ดก่อนที่เราจะกลับหนึ่งวันเรามีไป ยู เอส เจ ซึ่งมันมีโซนเปิดใหม่เป็นโซนมาริโอนะซึ่งแฟนเรากับเราก็ happy มากซึ่งเราจะเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปโซนเปิดใหม่นะครับเราก็ตื่นเต้น alert แล้วเรา happy กับทริปนี้มากแล้วก็หลังจากที่เข้าโซนนั้นไปนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีกิจกรรม activity ต่างๆเกิดขึ้นเช่นการวิ่งการกระโดดการเก็บเหรียญต่างๆซึ่งซึ่งมันจะมีการขยับเขยื้อนร่างกายเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเราคิดแค่ว่าเราอยากจะสนุกสนานกับโซนใหม่ที่เพิ่งเปิดนะครับเราก็ทำกิจกรรมเต็มที่วิ่งปีนป่ายกระโดดมงเก็บเหรียญจนกระทั่งเวลาแห่งความสุขก็ผ่านไปจนถึงเวลาที่เราจะต้องกลับที่พักแล้วนะครับปรากฏว่าแฟนขอไปเข้าห้องน้ำนะฮะและมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือแฟนผมมีเลือดออกในช่องคลอดนะครับซึ่งสีสีของเลือดที่ออกมาเนี่ยมันจะไม่กึ่งแดงสดแต่ว่ามันจะผสมผสมกับปัสสาวะนะครับทำให้สีของเลือดมันเป็นสี ชมพูชมพูเฮ้ยพอแฟนออกมาเราก็ตกใจมากนะครับเราก็ทำตัวกันไม่ถูกแฟนหน้าเสียเลยแล้วบอกกับเราว่าเฮ้ยมีเลือดไหลนะอย่างนี้ทำยังไงดีซึ่งอันนั้นเป็นโชคดีอีกอย่างหนึ่งคืออีกสองวันเราจะกลับไทยแล้วนะครับจึงทำให้วันต่อไปแผนเที่ยวต่างๆที่เราวางไว้นะครับเราจะต้องพับหมดยุบหมดนะครับอีกวันหนึ่งผมให้แฟนนอนอยู่ในห้องเฉยๆนะครับไม่มีกิจกรรมใดๆนะครับผมเป็นคนทำหน้าที่ซื้อข้าวซื้อของขึ้นมาเสิร์ฟเรามีหน้าที่ทำอย่างเดียวคือให้แฟนนอนเฉยๆและพักผ่อนนอนราบให้ได้มากที่สุดเรามีความกังวลมากมายเลยนะครับว่าเฮ้ยจะแท้งไหมหรือจะเกิดอะไรขึ้นลูกเราจะปลอดภัยหรือเปล่าเรามีความกังวลเป็นอย่างมากผมก็ทำตัวไม่ถูกติดต่อไปทางน้องสาวติดต่อไปทางคนรู้จักนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเคสแบบนี้เนี่ยเราควรทำยังไงได้บ้างแต่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าก่อนอื่นนะครับถ้าเราเกิดเคสแบบนี้นะครับอันดับแรกที่ต้องมีคือสตินะครับเราต้องตั้งสติให้ดีนะครับหลังจากนั้นหลังจากที่เราง่วนง่วนอยู่กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ใช้ Wi-Fi calling นะครับโทรกลับที่ประเทศไทยโทรไปที่คลินิกที่ฝากครรภ์นะครับเพื่อขอแนวทางการแก้ไขว่าเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงได้บ้างคุณพี่พยาบาลก็ให้คำตอบได้ดีมากนะครับว่าเอ้ยระหว่างนี้เราไม่ควรที่จะมีกิจกรรมใดๆนะครับควรจะนอนราบหรือว่าอยู่นิ่งๆให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ให้มีการขยับเขยื้อนตัวของมดลูกหรืออะไรก็ตามทีวันนั้นเป็นวันที่เครียดมากซึ่งเราไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับเราอยากให้เวลามันผ่านไปไวๆมากเลยคนท้องทุกคนนะครับก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสติสำคัญที่สุดหลังจากที่เราผ่านช่วงเวลานั้นมาได้จากนั้นเราก็กลับไปเราไม่พูดกันเลยนะครับระหว่างแฟนกับผมเราทำได้แต่เพียงให้กำลังใจแฟนว่าเฮ้ยถ้าถ้าลูกจะอยู่ก็คือลูกต้องอยู่นะแต่ถ้าลูกไม่อยู่จริงๆเราอาจจะมองว่าเฮ้ยลูกเขาอาจจะยังไม่พร้อมมาเกิดเป็นลูกเรานะครับเพราะว่าผมฟังมาจากแม่ๆหลายๆคนนะครับบอกว่าจริงๆแล้วถ้าต่อให้ลูกเราตั้งครรภ์แล้วในไตรมาสแรกและลูกเราไม่แข็งแรงนะครับมดลูกก็จะคัดกรองเองนะครับโดยที่คุณจะทำยังไงก็แท้งนะครับคุณดูแลยังไงนะครับถ้าตัวอ่อนไม่แข็งแรงจริงๆมดลูกก็จะทำการขับออกมานะครับหลังจากนั้นพอเราถึงไทยแล้วนะครับเราก็ไปที่คลินิกฝากครรภ์ไปหาหมอไปเช็คตรวจละเอียดเราดีใจมากเลยเพราะว่าเออตัวอ่อนมันยังอยู่นะครับทุกคนลูกเรายังอยู่นะครับยังซาวแล้วยังเจออยู่นะครับก็ถือเป็นอะไรที่โชคดีมากแล้วก็คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันปลดล็อกแล้วก็สิ่งต่างๆที่เราเคยเครียดมาตลอดนะครับมันได้ถูกเหมือนยกภูเขาออกจากอกทุกอย่างมันคลี่คลายนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคสของไตรมาสแรกที่เรามีเลือดออกขณะตั้งครรภ์หลังจากเราไปหาหมอเรียบร้อยแล้วเนี่ยหมอก็จ่ายยากันแท้งมานะครับตัวนี้จะต้องกินทุกแปดชั่วโมงเราต้องปลุกนาฬิกามากินเลยนะครับช่วงเช้าอาจจะสิบโมงหกโมงเย็นแล้วก็อีกรอบนึงคือตีสามเราจะต้องปลุกนาฬิกามากินจนกว่าจะหมดนะครับยาตัวนี้ก็ราคาสูงทีเดียวนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยหมอก็จะให้ทานยาตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องทานโฟลิกตลอดนะครับที่เป็นเม็ดเหลืองๆนะครับหลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้เราก็จำติดใจเลยนะครับว่าทุกอย่างนะครับมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะสิ่งที่เราควรจะมีคือต้องมีสตินะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่นะครับพอผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้ปัญหาต่อมาที่เราจะต้องมาฉุกคิดแล้วก็วางแผนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการตรวจคัดกรองนะครับบ้านเราคุณแฟนผมอายุเกินสามสิบห้าแล้วนะครับผู้หญิงทุกคนจะต้องมีการเจาะน้ำคร่ำเพื่อตรวจวินิจฉัยความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับทารกแต่บ้านเรา เลือกที่จะตรวจ Nifty นะครับ Nifty ก็จะมีหลายราคานะครับลองสอบถามที่คลินิกฝากครรภ์ของทุกคนดูว่าแต่ละคลินิกมีราคาแพ็กเกจยังไงบ้างการตรวจ Nifty ถือเป็นการคัดกรองส่วนการเจาะน้ำคร่ำนะครับถือเป็นการตรวจวินิจฉัยนะครับก็จะตรวจความผิดปกติต่างๆของคู่โครโมโซมนะครับดาวน์ซินโดรมว่าเด็กมีความสมบูรณ์หรือเปล่านะครับรวมไปถึงสามารถระบุเพศของลูกเราได้ด้วยนะครับซึ่งเราได้ลูกสาวนะครับผมแต่ไม่ว่าจะเป็นการตรวจ Nifty หรือการเจาะน้ำคร่ำนะครับก็มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงที่มีอายุเกิน สามสิบห้า ปีนะครับคุณหมอจะแนะนำให้เจาะน้ำคร่ำนะครับผมก็ขั้นตอนนี้เราก็มีความเครียดเหมือนกันนะครับว่าลูกเราจะปกติไหมเพราะว่าเราทั้งสองคนก็อายุมากแล้วนะครับอย่างคุณแฟนผมก็อายุ สี่สิบ บวกแล้วนะครับการมีลูกในอายุที่มากขึ้นของคนนะครับก็จะมีความเสี่ยงต่างๆแบบนี้แหละที่จะแฝงเข้ามานะครับนั่นก็คือความเสี่ยงที่พ่อแม่จะต้องรู้แล้วก็ต้องประเมินความเสี่ยงต่างๆด้วยนะครับเอาละพอผ่านทุกขั้นตอนต่างๆนะครับที่ผ่านๆมาความเครียด step หนึ่ง step สองนะครับ step ต่อมาซึ่งเป็นความจะบอกว่าความเครียดไหมก็เป็นความเครียดแหละนะฮะซึ่งแต่ว่าหลายๆบ้านหลายๆครอบครัวนะครับก็เป็นกันเยอะนั่นก็คือเบาหวานขณะตั้งครรภ์ครับเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะฮะก็จะเป็นกันเยอะมากเพราะว่าคนท้องจะมีฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปนะครับทำให้ฮอร์โมนอินซูลินไม่สามารถรักษาระดับน้ำตาลเอาไว้ให้อยู่ในสภาวะปกติได้นะครับทางคลินิกฝากครรภ์จึงต้องมีการตรวจคัดกรองเรื่องของเบาหวานขณะตั้งครรภ์ด้วยโดยการจะให้คุณแม่หรือว่าผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับกลืนน้ำตาลโดยแบ่งเป็นสองเฟสนะครับเฟสแรกก็จะให้กลืนน้ำตาลอยู่ที่ห้าสิบกรัมก่อนนะครับเพื่อดูว่าเอ้ยอินซูลินคุณสามารถกดน้ำตาลให้อยู่ในระดับปกติได้หรือเปล่าอ่าถ้าการตรวจเฟสแรกอินซูลินคุณไม่สามารถกดน้ำตาลลงมาปกติได้ก็จะต้องทำการควบคุมอาหารไปคุมอาหารมาก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาตรวจเฟสสองโดยการกลืนน้ำตาลร้อยกรัมครั้งนี้จะโหดมากซึ่งผมเชื่อว่าหลายบ้านค่าน้ำตาลน่าจะไม่ผ่านกันเยอะนะครับรวมไปถึงบ้านเราด้วยซึ่งเราผ่านเฟสแรกมาน้ำตาลมันเกินนะครับอ่ะคุณหมอบอกอ่ะไม่เป็นไรไปคุมอาหารกันมาก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันในเฟสสองที่น้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมน้ำตาลที่หมอให้กลืนนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับน้ำหวานๆข้นๆในแก้วนะครับบางคนบอกว่าดื่มยากมากนะครับควรจะต้องมีน้ำมะนาวหรือว่าน้ำอะไรเพื่อมาตัดเลี่ยนตรงนี้คือน้ำตาลคุณแฟนผมบอกว่ามันเป็นอะไรที่อีมากแล้วก็กินยากมากนะครับมันหวานจนเลี่ยนจริงๆซึ่งหลังจากกลืนน้ำตาลไปแล้วหนึ่งร้อยกรัมนะครับทางคลินิกก็จะมีการเจาะเลือดทั้งหมดสี่ครั้งเพื่อ test ว่าน้ำตาลเราอยู่ในสภาวะปกติหรือเปล่าอินซูลินสามารถกดน้ำตาลลงมาได้ไหมซึ่งแน่นอนบ้านเราเกินสามครั้งปกติหนึ่งครั้งซึ่งหมอประเมินแล้วว่าคุณเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์การปฏิบัติตัวในช่วงนี้นะครับหมอจะบอกว่าคุณจะต้องคุมน้ำตาลให้อยู่ในระดับปกติให้ได้ไม่อย่างนั้นคุณจะต้องฉีดอินซูลินแต่บ้านเราไม่อยากให้แฟนฉีดอินซูลินนะครับจึงเป็นหน้าที่ตัวผมที่จะต้องทำอาหารเองให้แฟนทานทุกมื้ออาหารช่วงนั้นก็จะเบื่อๆไปเลยนะครับจืดๆนะครับเราเปลี่ยนเครื่องปรุงใหม่หมดน้ำปลาลดโซเดียมน้ำตาลเปลี่ยนเป็นหญ้าหวานหรือว่าเป็นไปได้จะไม่ใส่น้ำตาลเลยเพื่อเป็นการคุมระดับน้ำตาลให้ได้มากที่สุดข้าวเปลี่ยนใหม่จากข้าวขาวเป็นไรซ์เบอร์รี่ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะปรุงให้น้อยที่สุดเพราะเราไม่อยากให้มันเกิดรสเค็มจัดหวานจัดน้ำตาลก็น่าจะดีขึ้นหลังจากที่คลินิกบอกว่า คุณแฟนผมเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์เขาจะส่งตัวเราไปที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งผมไปหาหมอที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับเขาก็จะมีหมอที่เกี่ยวกับแผนกเบาหวานโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จะส่งตัวเราไปรับ มันจะเป็นเครื่องเจาะน้ำตาลนะครับ ต้องมอนิเตอร์ทุกมื้ออาหารเลย ก่อนอาหารเช้า หลังอาหารเช้า หลังอาหารเที่ยง หลังอาหารเย็น หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง อันนี้แล้วแต่ว่าคุณหมอจะให้เราทำการบ้านช่วงไหนเวลาไหนกี่ชั่วโมงนะครับ เราต้องทำการเจาะน้ำตาลเพื่อมอนิเตอร์ระดับน้ำตาลตลอดเวลาทุกวัน ถ้าเราสามารถควบคุมหรือ balance ในส่วนของระดับน้ำตาลได้เป็นอย่างดี เราก็ไม่จำเป็นจะต้องฉีดอินซูลินนะครับ แต่สำหรับคุณแม่ที่ไม่สามารถรักษาระดับน้ำตาลให้อยู่ระดับปกติได้นะครับ ก็จะเกิดความเสี่ยงต่างๆ กับทารกหรือว่าลูกน้อยของเรานะครับ ก็จะมีเช่นน้ำคร่ำเยอะ ลูกน้ำหนักตัวเยอะ พัฒนาการปอดของเด็กก็จะช้ากว่าเด็กทั่วไป เด็กจะหายใจเร็วตอนเกิดนะครับ เด็กตัวใหญ่คลอดยาก สิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็จะเป็นความเสี่ยง ถ้าเกิดว่าคุณแม่มีภาวะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ปล่อยให้น้ำตาลเกินเป็นระยะเวลานานๆนะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็จะเกิดเป็นความเสี่ยงขึ้น ซึ่งบ้านเราไม่อยากให้มีความเสี่ยงนั้น เราจึงเลือกที่จะลำบากตอนนี้โดยการทำอาหาร ปรุงแต่งน้อยที่สุด หวานน้อยที่สุด เค็มน้อยที่สุด มันน้อยที่สุด เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดเอาไว้ แต่หมอที่คลินิกผมแนะนำการกินนะครับของคนท้องช่วงแรกนะครับ เน้นเลยไข่ต้มเยอะๆ ปลา กุ้ง ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ผักทุกอย่างทุกชนิด ข้าวไม่จำเป็นก็ทานให้น้อยลงนะครับ ส่วนของหวานก็อาจจะต้องตัดไปบ้างช่วงนั้น ถ้าสมมุติว่าน้ำตาลเราอยู่ในระดับปกติดีบ้างแล้วนะครับ ก็อาจจะมีชิมชิมจิบจิบได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าอย่ากินเยอะนะครับ เพราะว่าลูกเราสำคัญที่สุด คุณพ่อคุณแม่ต้องอดทน ช่วงนั้นบ้านเราก็จะกินจืดๆกันทั้งบ้านเลย แล้วก็เบื่อๆกันไปเลยเป็นเดือนๆนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะเราอดทนได้เพื่อลูกเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสรุปปัญหาทั้งหมดที่เราเจอนะครับ ปัญหาหนักหนักหนักอกหนักใจของบ้านเรา แล้วบ้านคุณล่ะ มีปัญหาหนักอกหนักใจอะไรบ้างนะครับ แชร์บอกกันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ตอนนี้แฟนผมใกล้จะคลอดแล้วตอนนี้ เก้า เดือนนะครับกำหนดคลอดอีกอาทิตย์ สอง อาทิตย์นี้ก็จะคลอดแล้วนะครับ ผมก็ตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยผมเป็นคุณพ่อมือใหม่นะครับ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยให้เวลากับการเรียนรู้การเป็นพ่อคนแม่คนนะครับ เราอยากจะเป็นพ่อคนแม่คนที่ดีนะครับ แล้วก็ศึกษาความรู้เยอะๆ เพื่อที่เราจะมีองค์ความรู้เยอะๆนะครับ แล้วก็จะมอบสิ่งต่างๆ ที่เรามีเนี่ยให้กับลูกตัวน้อยเรานะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ถ้าโอกาสหน้ามีทริคดีๆ หรือว่าปัญหาอะไรที่เราเจอมาอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนนะครับ มาเจอกันได้คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ